เรามาพบกับทางด้านของ Khun Pornrugee บริษัท บีโฮม เอสเตท นะครับจาก BNI Fantasia Chonburi สวัสดีครับคุณสายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ปิง สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ
เลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อน ผ่อนคลายนะครับเราไปตามธรรมชาตินะครับก็ให้แนะนำตัวนิดนึงก่อนว่า จ๋ายคือใครนะครับ มาทำธุรกิจมาแล้วกี่ปีทำธุรกิจอะไรอยู่นะครับแล้วก็อยู่ใน chapter อะไรนะครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จ๋ายนะคะ Pornrugee Chunharuckchot นะคะตอนนี้เป็นรองกรรมการบริษัท บีโฮม เอสเตท จำกัดนะคะ ก็ทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรในพัทยาค่ะ ปัจจุบันก็บริหารโครงการมาเข้าปีที่ 3 แล้วนะคะ โครงการที่ทำอยู่ก็คือ Tropical Village 2 ห้วยใหญ่ค่ะ แล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกแฟนตาเซียได้เข้าเดือนที่ 4 แล้วค่ะ
ว้าวแล้วใครเป็นคนผู้ที่ชักจูงหรือแนะนำเราเข้ามาครับเนี่ยอยากจะรู้จักได้ไงครับ
เป็นคุณยงสถาปนิกค่ะ จาก Chapter Sunshine ค่ะ พอดีคุณยงเป็นสถาปนิกที่โครงการด้วย ออกแบบบ้านให้ค่ะ
อ๋อแล้วคุณยงก็ชวนยังไงครับถึงได้ตัดสินใจมาเนี่ย
จริงๆ <laughs> ต้องเท้าความว่าคุณยงแกไม่ได้อธิบายอะไรเลย แกบอกแค่ว่าเป็นกลุ่มนักธุรกิจมาเจอกัน แล้วก็มาแชร์ connection กัน แต่ว่าต้องตื่นเช้านะ มาเจอกัน 6:30 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บก็ไม่เคยตื่นเลย แต่ว่าคุณยงแกชวนเรื่อยๆ 2 ปีค่ะ
แล้วอะไรคือทริคอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราต้องตัดสินใจตื่นเกรงใจเหรอหรือว่าเรามันถึงจุดไหนเราถึงตัดสินใจว่าเราต้องมาดูสักครั้งหนึ่งละ
ก็พอแกชวนเรื่อยๆใช่ไหมคะ เดือนละครั้ง2ครั้งอะไรเงี้ย แกจะใช้คำว่า วันพุธนี้สะดวกไหม เพราะว่าซันชายเขา ประชุมวันพุธใช่ไหมคะ หนูก็จะบอกว่าไม่สะดวกค่ะอะไรเงี้ย มาเรื่อยๆจนBOD ซันชายนั้นเดือนกุมกันยายนค่ะ ปีที่แล้ว พอดีเพิ่งผ่านวันเกิดตัวเอง แล้วก็พอเหมือนวันเกิดตัวเองเนี่ย เราก็รู้สึกว่าปีนี้เราโตขึ้นอีกปีแล้ว แต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเราอยู่ใน comfort zone ของตัวเองมากๆ คือเรียนจบกลับมาก็ทำงานกับที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าวงคนที่เรารู้จักอะค่อนข้างแคบ ทำให้เหมือนต้องใช้คำว่าเรารู้สึกหมด passion กับตัวเอง เรารู้สึกว่าตั้งแต่เรียนจบมาเพิ่งระยะเวลาแป๊บเดียวแล้วเราไม่ค่อยมีไฟแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอวันนั้นคุณยงโทรมาชวนเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่า มันต้องตื่นเช้าแหละ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราถนัด แต่ก็คิดว่าไปก็ได้ มันน่าจะดีกว่าที่เราไม่ได้ไป ค่ะก็เลยตัดสินใจไป
สุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เคล็ดลับของน้องจ๋ายนะ เรามาบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของน้องจ๋ายนะ สิ่งที่พี่ได้ยินนะครับ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ฟังอยู่นะ ถ้าหากว่าจะเชิญนะครับ ต้องเชิญให้ครบปีนะ เพราะอย่างนี้ เท่าที่ฟังดูเนี่ย มันจะมีโอกาสใน1ปีนะครับ อย่าหยุด การให้นะครับ ให้เนี่ยเราต้องให้เรื่อยๆ ให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะ เพราะว่าคนที่ได้รับการเชิญเนี่ยเขาอาจจะติดภารกิจ เขาอาจจะยังไม่พร้อม เขาอาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ แต่เมื่อถึง1ปีมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด ไม่ว่าจะเป็น วิกฤตเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอยากจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เมื่อนั้นแหละเขาจะเริ่มเปิดประตูเพื่อจะไปดูเนาะ เมื่อไปดูแล้วเขาก็จะเห็นว่า BNI คือใคร แล้วเขาก็จะตัดสินใจว่าน่าสนใจไหมต่างๆ เพราะนั้นเราความพยายามในการให้เราอย่าสิ้นสุดเนาะนะครับ ก็ต้องชื่นชม พี่ยงนะครับ คุณยงนะครับ จากซันชัยนะ ที่มีความมุ่งมั่นสม่ำเสมอมากๆนะครับ เอาละ เรามารู้เรื่องราวแล้วว่าน้องจ๋ายเนี่ยเข้ามาอยู่ใน BNI ได้อย่างไรนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันดีกว่าของน้องจ๋ายดีกว่าว่า เอ๊ะ หลายหลายคนเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่เราจะคุยกันเนี่ย เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทางด้านของเพื่อนๆที่อยู่ใน BNI 3,000 กว่าคนนะครับ เพราะเราจะส่งต่อวิดีโอนี้ไป ใน YouTube นะครับ ใน Facebook แล้วก็ในห้อง LINE ต่างๆด้วยนะครับ เรามาลองพูดคุยกันดีกว่าว่าน้องจ๋ายครับ น้องจ๋ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ๆเนี่ยก็เพิ่งเปิด chapter Fantasia ไปเมื่อไม่นานมานี้เอง อะไรล่ะ วิธีการน่ะทำไม เราถึงที่จะ เชิญคนแล้ว เข้ามาอยู่ในช่วง ที่มีในเรื่องของการกิจกรรมดีๆแบบนี้ในเรื่องของการ recognition ในการชื่นชม ทำไมเราถึงเชิญคนเข้ามาที่จะเข้ามาอยู่ใน BNI แล้วมาทำความรู้จักด้วยกันนะครับ มากถึง 6 คนหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ น้องจ๋ายมีเหตุผลอะไรจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วอะค่ะอย่างแรกเลยคือ วันอย่างวันที่หนูไป BOD ของที่ซันชายใช่ไหมคะ วันนั้นน่ะคือไปด้วยคือใจเราไม่ได้ปิดหรือเปิดเราไม่ได้มีความรู้สึกอะไรก็คือโอเคไปให้รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปถึงอะเรา impress มากๆในความที่หนึ่งเลยคือยอดธุรกิจที่วันนั้นมีการส่งกันนะคะ58ล้าน เรารู้สึกว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากภายใน1สัปดาห์แล้วก็เป็นตัวเลขที่มีการให้กันแล้วจริงๆ2เลยคือเป็นเรื่องของคนที่เราพบเจอว่ามีแต่คนที่แบบเก่งๆประสบความสำเร็จแต่ว่าเขาไม่หยุดเรียนรู้นะเขายังมาตรงนี้แล้วก็มาให้มาencourage แบบ growth ซึ่งกันและกันแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นอยากไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเจอ พี่ลิฟอาทิตย์ด้วยซึ่งจริงๆหนูก็รู้จักพี่ลิฟมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าไม่ทราบว่าพี่เขาอยู่ใน BNI คราวนี้จริงๆพี่ลิฟอาทิตย์เนี่ยคือบริษัท CCP เป็นบริษัทมหาชนคือรู้สึกว่าโอ้คนที่ประสบความสำเร็จระดับนั้นน่ะเขายังมาตรงนี้เลยคือเราก็เชื่อใน BNI แบบไม่มีเงื่อนไขแล้วว่าระบบมันต้องดีมากๆอ่ะที่ทำให้พี่ลิฟ มาตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอตัวเองเข้าไปสัมผัสเนี่ยก็รู้สึกว่า มันดีมากๆจริงๆมันเปิดโอกาสให้หนูให้ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วหลายๆอย่างที่เราเรียนรู้เนี่ยเราเอามาปรับใช้กับธุรกิจเราได้เลยเรายังไม่ต้องได้รับยอดอะไรนะคะเพราะว่าหนูเข้าไปด้วยหนูขายบ้านอะไรเงี้ยมันอาจจะยากนิดนึงที่จะมียอดธุรกิจเข้ามาเลยแต่ เราได้อย่างอื่นได้สายสัมพันธ์อื่นๆเยอะแยะมากมายแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy มากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้เพราะฉะนั้น เราก็ มันไม่มี question เลยว่าทำเราต้องชวนคนอื่นเข้ามาคนที่เรารู้จักหรือว่าคนที่เราดีลงานด้วยอะไรเงี้ยเราเข้ามาเรา happy เราก็อยากให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ว้าว
ก็เลยชวนค่ะ
อืมครับก็คือเกิดจาก inner ข้างในอ่ะที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าพี่ๆที่เขาระดับอย่างนั้นเขายังเข้ามาเลยแล้วเราลองเข้ามาสัมผัสเปิดตัวเองนะครับแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็เลยว่างั้นเราต้องแบ่งปันดีมากเลยเพราะฉะนั้นทุกๆท่านที่ฟังอยู่นะครับทีม LT นะครับ สิ่งที่น้องจ๋ายได้สะท้อนให้เห็นก็คือใน ตรงจุดที่เป็น Member นะครับว่า Member เนี่ยจะชวนเชิญหรือจะสร้างทีมก็ต่อเมื่อมีความมั่นใจนะครับกับในเรื่องของ Chapter หรือในสิ่งที่ได้เห็นนะครับว่ามัน work ดังนั้นเนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไม BNI ถึงมีกฎระเบียบกติกาต่างๆที่จำเป็นที่สำคัญแล้วในการใช้ระบบนั้นเพื่อทำให้เกิดการให้เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ถึงจะทำให้กลุ่มเนี่ยมีการเติบโตแล้วช่วยเหลือทางด้านของ SME ได้จริงๆนะครับมากกว่าการเพียงแค่มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็รู้จักกันแต่ไม่ได้ใช้ระบบนะครับดังนั้นจึงมีองค์ประกอบที่ครบนะครับอันนี้ต้องขอบคุณน้องจ๋ายที่เป็นกระจกสะท้อนให้เห็นนะครับจากในฐานะของสมาชิกว่าทำไมสมาชิกถึงจะเริ่มเชิญและมั่นใจได้อย่างไรและกล้าพูดได้อย่างไรนะครับเอาล่ะคราวนี้มาในส่วนนี้ว่าเพื่อนๆเขามีคำถามกันว่า แล้วเราจะ list ยังไงเนี่ยเราจะหารายชื่ออย่างไรอ่ะเพราะว่าเวลาเข้ามาอยู่ในนี้แล้วเนี่ยเราหาเราไม่รู้จะเชิญใครดีอ่ะ
ค่ะ
บางครั้งก็ตัดสินไปก่อนว่าตื่นเช้าไอ้นี่เขาคงไม่ตื่นมั้ง อะไรหลายอย่างด้วยกันไอ้นี่คงไม่สนใจมั้งคนนั้นคนนี้แล้วก็เลยไม่รู้จะเชิญใครน้องจ๋ายมีเคล็ดลับในการที่จะหา list ก่อนนะ list ก่อนว่าเราจะเชิญใครเราดูยังไงหรือเราไม่ต้องดูเลยเชิญหมดทุกคนน้องจ๋ายเอา list นั้นมาจากไหนแล้วคัดเลือกยังไงครับ
ค่ะก็ตอนแรกเลยอย่างก่อนที่เราจะเข้ามาเป็นสมาชิกเราต้องมีเตรียม150รายชื่ออยู่แล้ว ใช่ไหมคะซึ่ง150รายชื่อหนู อย่างตัวหนูเองเนี่ยหนูคัดตอนแรกเลยที่ตอนที่สัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าต้องเตรียมตอนนั้นแค่100รายชื่อเองเพราะว่า chapter ยังไม่เปิดหนูก็รู้สึกว่ายากมากเลยเพราะว่าเราอายุเท่านี้เองแล้วเราเพิ่งเริ่มทำงานเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เรารู้จักคนถึง100คนไหม ใช่ไหมคะ คราวนี้พอ ก็ให้ลูกน้องอะค่ะช่วยบอกว่าพี่นิ่มช่วยคัดให้จ่ายหน่อยเอาทั้งลูกค้าซัพพลายเออร์อะไรของเรานะที่เราเคยดีลด้วยอะเอามา ก็ได้ชื่อมา200กว่าชื่อ
อืม
แล้วก็รวมกับที่ตัวเองตอนแรกตัวเองต้องบอกว่า cheat นิดนึงด้วยการที่ใส่ชื่อคุณลุงคุณป้าคุณอาคือใส่หมดเลย <laughs> เพราะว่ากลัวไม่ถึง100แต่พอออกมาอุ้ยมีเยอะมากเลยนะแล้วเราก็ค่อยๆมาคัด ก็เลือกเป็นคนที่เราทำธุรกิจด้วยที่เราคิดว่าเรามี trust กับเขาประมาณหนึ่งเสร็จแล้วก็ตอนที่จะเชิญนะคะก็ list ชื่อออกมาเลยเราเหมือนดูตอนแรกเลยดูก่อนว่าใน chapter เนี่ย ยังไม่มีอาชีพอะไรพยายามตอนแรกเลยคือพยายามเชิญคนที่ อย่าเพิ่งซ้ำกับ member คนอื่นเข้ามาค่ะแล้วเราก็ คัดออกมาก็โทรคุยกับเขาก็ไปแนะนำตัวว่าสวัสดีค่ะหนู พอรุจีนะคะที่ทำหมู่บ้านนี่เป็นลูกค้ากันอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะอ๋อโอเคเปิดใจฟังเราในระดับหนึ่งเพราะว่ามี trust กันแล้วประมาณหนึ่ง เราก็บอกว่าพอดีเนี่ย ช่วงนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างเรา พอดีตัวจ๋ายเองมีโอกาสได้เข้าไปร่วมกับกลุ่ม BNI พี่พอรู้จัก BNI มาก่อนไหมคะอะไรเงี้ยซึ่งของหนูทั้งหมดเลยไม่มีใครรู้จัก BNI มาก่อนเลย ค่ะก็เลยอธิบายเขาว่าBNI เป็นกลุ่มที่รวมผู้ประกอบการหนูจะไม่ใช้คำว่านักธุรกิจ เพราะว่ากลัวว่าจะฟังแล้วดูเหมือนขายตรง <laughs> หนูก็จะบอกว่าเป็นกลุ่มที่รวมผู้ประกอบการนะคะคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยส่วนมากแล้วประมาณ 90% เลยคือเป็นเจ้าของ SME มีการเข้ามาแล้วเราก็มาสร้างสายสัมพันธ์มาแชร์ connection ของกันและกันแล้วก็เป็นการช่วยเหมือนเพื่อนช่วยเพื่อนหาลูกค้า ในกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่าอะไรคือมีอาชีพที่ไม่ซ้ำกันเพื่อจะได้ไม่ต้องแย่งลูกค้ากันอะไรอย่างเงี้ยมองว่าถ้าแบบว่าพี่ด้วยอาชีพพี่แบบนี้นี่เข้ามาแล้ว อาจจะไม่ต้องมาสมัครก็ได้นะคะมาเป็น visitor แต่เราคิดว่าsomehow เขาจะbenefit จากตรงนี้ยังไงได้บ้างก็อธิบายเขาไปเขาก็จะเปิดใจฟัง แล้วก็ร้อยทั้งร้อย ก็จะมาค่ะอาจจะติดปัญหาในเรื่องของตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยบ้างนิดหน่อยซึ่ง หนูก็จะอธิบายเขาไปก็เล่าให้เขาฟังเลยแชร์แบบ เหมือนเราแบบเหมือนแชร์ให้เพื่อนฟังว่าเข้าใจเพราะว่าตัวหนูเองหนูก็ไม่ตื่นนะหนูเคยอยู่ในจุดนั้นที่เขาชวนหนูตั้ง2ปีอะไรเงี้ยก็เล่าให้เขาฟังแต่ว่าเราก็บอกเขาว่าจุดเนี้ยทำไมทุกวันนี้พอหนูเข้ามาแล้วหนูไม่เคยขาดประชุมและไม่เคยสายทำไมเราถึงตื่นได้เพราะว่าเราคิดว่า ในวันที่เราไม่เข้าใจว่าระบบมันคืออะไรเราให้น้ำหนักกับการนอนหรือการทำอะไรแล้วที่แล้วแต่ของเราเนี่ยเรามองว่ามันสำคัญกว่าแต่พอเรามาตรงนี้แล้วเราเห็นว่าBNI offer อะไรให้เราได้บ้าง เราจะเห็นความสำคัญของ BNI มากขึ้นทันทีแล้วการนอนมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแหละกลายเป็นว่าวันศุกร์เนี่ยเราสามารถตื่นเช้าได้ไม่พอเราลากยาวจนเย็นได้ด้วยแล้วเรามีพลังมากวันศุกร์เป็นวันที่เราไปรับพลังบวกแล้วก็ ส่งพลังบวกยืดออกไปทั้งสัปดาห์ให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะก็อธิบายเขาแบบง่ายๆเลยเขาก็จะแบบหรอโอเค วีคนี้อาจจะไม่สะดวกนะแต่สนใจแล้วล่ะวีคหน้ามาอะไรเงี้ยค่ะใช่ ค่ะ
อย่างที่ได้6คนเนี่ยน้องจ๋ายต้องเชิญประมาณสักกี่คนถึงได้6คนในช่วงเวลา 3-4 เดือน4 เดือนที่อยู่ในแคมเปญเนี่ยครับอยากจะทราบว่าน้องจ๋ายมีการเชิญไปทั้งหมดกี่คนครับพอจะจำได้ไหมครับ
12คนค่ะ
12 คนเหรอครับว้าว12 คนแสดงว่า เราต้องบอกว่าเชิญคนที่เขากำลังเดือดร้อนหรือคนที่เขาไว้ใจเขาเชื่อใจเราเนาะแล้วก็มาแล้วเขาก็กำลังอยากเติบโตพอดีเลยเยี่ยมเลย 50% นะครับเพราะนั้นมาจากพื้นที่ของการที่อยากจะให้ล้วนๆเลยนะครับเห็นบอกตอนนี้ขึ้นไปถึง7คนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะจริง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 8ท่านค่ะแต่ว่ามีอีกคนนึงที่เหมือน ไปแชร์ร่วมกันกับสมาชิกอีกท่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เลยตอนจริงๆจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าหนูไม่ทราบเรื่องแคมเปญไอ้ Community Builder เลย <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยคือมารู้ก็คือวันที่ ประธานพี่ฮอนนะคะมาบอกว่าอ้าวเนี่ยเราอ่ะครบ6คนแล้วนะได้เข็มนะหนูก็อะไรเหรอเข็มอะไรเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่หนูเข้ามาคือเป็นช่วงเดือนตุลาแล้วก็ตอนนั้นแฟนตาเซียเราโฟกัสเรื่องที่เราจะหาคนที่จะ launch ให้ครบใช่ไหมคะตอนนั้นหนูเข้ามาเป็นคนที่40แล้วเรา มองหา อย่างน้อยเนี่ยต้อง55ตอนนั้นนะคะคราวนี้เราก็ไปโฟกัสเรื่อง หาคนเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆเขาตอนแรกๆเขาก็คงอธิบายแหละไอ้เรื่อง community builder เนี่ยแต่ว่าวันที่เข้ามาตอนแรกแล้วเรา BNI เขาจะมีภาษา jargon language ของเขาค่อนข้างเยอะซึ่งเราฟังแล้วเราก็ไม่เข้าใจตอนนั้นก็ ฟังผ่านๆไปไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือมารู้ก็คือตอนที่ครบแล้วก็จะมีสมาชิกอีกท่านที่เราเชิญร่วมกันกับ member อีกคนนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นพอหนูครบ6คนแล้วหนูก็จะโอเคไม่เป็นไรก็ยกสปอนเซอร์นี้ให้พี่อีกท่านนึงไปดีกว่าเพราะว่าเราก็ qualify ครบแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
ครับก็อีกท่านหนึ่งจริงๆต้องพูดบอกว่าเราไม่เรียกว่ายกนะเดี๋ยวคนอื่นจะยกหมดเลยนะครับแล้วก็ทำให้ไม่เป็นของจริงก็คือพอดีไปเชิญด้วยกันนะครับรู้จักพร้อมกันนะครับก็เลยว่าโอเคไม่อยากจะไปแย่งกันนะครับก็ถือว่าเขาเองก็รู้จักด้วยก็เป็นการที่ช่วยเหลือกันนะครับก็คือได้ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับเราไม่ได้ไปต้องแข่งขันเพราะการให้เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องเอาชนะใครนะครับเป็นคนของใครเนาะนะครับตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ดีมากเลยนะต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับแต่กี้ที่น้องจ๋ายเล่าเนี่ยนะครับหมายความว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ ใช่
chapter core group ที่ตอนนั้นนะอยู่ในกลุ่มเนี่ยเราจะนับเฉพาะคนที่เชิญเข้ามาตอนช่วงเดือนกันยายนนะครับถ้าเผื่อน้องจ๋ายเชิญเข้ามาก่อนหน้านั้นก่อนหน้าเดือนกันยายนเนี่ยจะไม่ถูกนับนะครับเราก็จะให้สิทธิ์ว่าถึงแม้จะเป็น core group ในช่วงของแคมเปญเนี่ยนะครับเข้ามาในช่วงกันยายนแล้วมาเปิดกลุ่มนะครับในช่วงของแคมเปญนี้จะนับอยู่ด้วยและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตอนช่วงของ core group ของน้องจ๋ายเนี่ยถึงได้นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในช่วงนั้นคือเข้ามาก่อนแล้วนะครับตั้งแต่ปีแล้วหรือตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วอันนั้นยังไม่ได้นับนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราใช้ในการ recognize นะครับเพื่อให้แฟร์ๆกับทางด้านของเพื่อนๆที่อยู่ใน BNI ไปแล้วนะครับแล้วก็จะได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมสนุกสนานร่วมกันนะครับสิ่งที่ชื่นชมเลยนะน้องจ๋ายนะก็คือว่าเราไม่ได้สนใจเกี่ยวกับตรงนี้เพราะไม่ต้องรู้นะเราก็ทำอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกลุ่มเราก็อยากจะช่วยกลุ่มเพราะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับแบ่งปันนะครับให้กับเพื่อนๆใน chapter นะครับว่าเราเป็นผู้ให้ที่ช่วยให้กับ chapter แล้วเพื่อนๆได้เข้มแข็งนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมานะครับอีกอันนึงที่ชอบมากเลยคุยกับน้องจ๋ายเราได้หลายส่วนด้วยกันก็คือคำหนึ่งที่เรียกว่า jargon เนี่ย ชอบแล้วก็เป็นกระจกสะท้อนที่ดีนะครับให้กับทางด้านทีม LT นะครับแล้วก็พวกพี่ด้วยหลายๆคนนะเวลาที่เราเจอกับสมาชิกใหม่ๆใน core group หรือสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยบางครั้งเราจะติดศัพท์ใหม่ๆเช่น one to one สีเขียวมีอะไรต่างๆนะครับ Gold Club Member หรืออะไรอย่างเงี้ย สมาชิกใหม่ๆอาจจะไม่ทราบนะครับบางครั้งเองเราอาจจะต้องอธิบายความหมายพี่จะบอกเสมอว่าให้อธิบาย context ก่อนว่าทำไมเราถึงจะทำอะไรบางอย่างและไอ้ตัวบางอย่างเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเพื่อให้คนใหม่เนี่ยเข้าใจที่มาที่ไปก่อนเพราะบางทีเนี่ย เราไปเร็วมากเราบอกว่า LT Member Forum ไปเข้ากันนะมันคืออะไรหรอยังไม่รู้เลย LT Member Forum คืออะไรเอ๊ะ MSP มันคืออะไรเอ๊ะ Advanced MSP คืออะไรเอ๊ะ First Year Club คืออะไรคือมีการช่วยกันปูบริบทนิดหนึ่งนะครับถ้า LT Team จำเป็นจะต้องเข้าใจนะครับว่าแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละชิ้นเนี่ยหรือแต่ละ mechanic ของ BNI เนี่ยเขาเอาไว้มีประโยชน์อะไรยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับจะได้ส่งต่อค่า Y ได้ก่อนที่จะไปบอกทางด้านของคนใหม่เนาะว่าให้ทำนู่นทำนี่เพราะเขาจะงงๆแล้วก็จำไม่ได้นะครับอันนี้ต้องเป็นบอกขอบคุณมากมาสัมภาษณ์แล้วได้ไอเดียได้ feedback เยอะแยะเลย
ค่ะ
เพื่อจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับทำให้การสื่อสารของเรา ดียิ่งขึ้นแล้วก็ได้รับการร่วมไม้ร่วมมือกันมากขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ อยากให้น้องจ๋ายฝากหน่อยหนึ่งสิถ้ามีสัก3อย่างที่อยากจะแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆสมาชิกนะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ดูเฉพาะแค่ LT Team เท่านั้นนะครับไปถึง Member ด้วยนะครับถ้ามี3อย่างที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ใน BNI เนี่ยมี3สิ่งเนี่ยนะครับน้องจ๋ายอยากจะแนะนำเพื่อนๆสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยให้เขาทำอะไรให้เขา เตรียมพร้อมอะไรยังไงเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเขา แล้วก็ความคิดของเขาจะต้องเป็นแบบไหนนะครับสิ่งที่เขาจะต้องโฟกัสคืออะไร3อย่างนะครับ
อืม <chuckles> โอเคค่ะ ก็ อย่างแรกเลยคือ อยากให้ member เนี่ยมี mindset ที่ว่าเวลาที่เราเข้ามาแล้วอะเราได้เข้ามาใน chapter แล้ว เขา ต้องใช้คำว่าอะไร they need to know ว่าเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่อะ มัน ถูกเขาเรียกว่าถูก assign ให้เขาแล้วเนี่ยคืออาชีพที่เหมือนกันกับเขาอะเข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่เขาได้เข้ามาอยู่ใน chapter เนี่ย เขา จะพูดว่าอะไรดี <laughs> คือเหมือนแบบ
Privilege
เขาเรียกว่าอะไร
สิทธิพิเศษ
อืม ใช่ใช่ค่ะใช่เป็นสิทธิพิเศษ
ภาษาอังกฤษก็ได้จ้ะสิทธิพิเศษ privilege นะครับนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็น privilege แล้วที่เขาได้เข้ามาตรงนี้แล้วก็ อยากให้เขา take it serious แล้วก็อยากให้รู้ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีเพราะว่าพอเข้ามาใหม่หลายๆอย่างแล้วเรางงเราไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมต้องให้ทำแบบนี้ทำไมต้องให้ทำแบบนั้นแต่อยากจะให้เชื่อในระบบเพราะว่า BNI เนี่ยไม่ได้เพิ่งมีมา ปี2ปีนี้มีมานานมากแล้วเข้ามาเมืองไทยเป็น10กว่าปีแล้วแล้วก็อยู่ทั่วโลกมา35ปีมัน prove มาแล้วว่าระบบมัน work เพราะฉะนั้นเนี่ย go with the flow อะไรที่ตอนแรกเราไม่เข้าใจเนี่ยเราถามได้แต่อย่าไป เขาเรียกว่าแบบ question เราไม่ทำหรือว่าพยายามคิดแนวคิดใหม่ๆว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำแบบนี้หรือไม่ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะให้ go with the flow ก่อนแล้วคุณจะรู้เองว่า พอคุณเริ่มเข้าใจในระบบมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้แบบ เหมือนไปได้เร็วไปได้ไกลมากๆเลยค่ะ
แล้วถ้าเผื่อบอกว่า3อย่างในระบบแต่ตะกี้ยังไม่ได้ถึง3อย่างเอา3สิ่งในระบบที่คิดว่าเป็น member ใหม่ควรทำแล้วกันจากน้องจ๋ายประสบการณ์ตัวเองก็ได้ครับว่า3อย่างถ้าเผื่อวันนี้เราเข้ามา4เดือนที่แล้วเนี่ยนะแหมถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจได้เร็วเนี่ย3สิ่งเนี่ยแนะนำให้ทำเลยระบบตัวเครื่องมือของ BNI เนี่ยที่ต้องทำเลยคืออะไรครับน้องจ๋ายจะแนะนำว่าไงดี
จริงๆจริงๆอยากพูดถึงตัว five key อะค่ะ คือไม่ใช่แค่3อย่างหรอก เป็น5อย่างเลย five key ของ BNI คือมัน คือนอกจากจะ prove ได้ว่าคุณเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย คือการที่ เขาเรียกว่าอะไรอะคือเรามาประชุมใช่ไหมคะ ตัว attendance ต่างๆเนี่ย การมาประชุมคือการ prove ว่าเรา commit เราเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วเราก็ take things serious เรา commit กับสิ่งที่เรา บอกไปแล้วว่าเราจะทำ แล้วก็ทำให้เพื่อนรอบๆใน chapter ของเราเนี่ย เห็นว่าเออคนนี้นะไม่เคยมาสายไม่เคยขาดประชุม แล้วเขาแบบมาอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเขามีโอกาสที่ได้ไป interact กับคนที่ somehow จะมาลิงก์ธุรกิจกับเราได้เนี่ย เราจะเป็นคนแรก ๆ ที่เพื่อนเรานึกถึงเลย สองคือเรื่องของ การ เขาเรียกอะไรคะพวก training ต่างๆ เรียนออนไลน์MSP หรืออะไรก็ดีอ่ะคือเป็นการที่เหมือนเปิดโลกของเราแล้วเราเข้าไปเรียนรู้ต่างๆ แล้วอย่างที่หนูบอกว่าสามารถเอามาพัฒนาปรับใช้กับธุรกิจเราได้ ต้องพูดอย่างนี้ว่าจริง ๆ หนู ทำหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย คือเราไม่ต้องสร้างบ้านเอง เรามีช่าง เรามีทีมขาย เรามีนู่นมีนี่คือทำงานมา3ปีเนี่ยรู้สึกว่าหนูไม่มีงานเลย ชีวิตหนูสบายมากอยากไปไหนก็ไป <laughs> เพราะว่าเขายกบ้านเราไปทั้งหลังไม่ได้ระวังระบบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ เราไม่เคยรู้สึกว่างานเยอะเลยอะค่ะ แต่ว่าพอเข้า BNI มา ได้ไปเรียนอบรมหลาย ๆ อย่างแล้วเอามาปรับใช้ ตกใจมากเลยว่า 3 ปีที่ผ่านมาไม่เคยทำงานเลยนะเนี่ย <laughs> จริง ๆ แล้วมีงานเยอะมากให้ตัวเองได้ทำแล้วพอเอามาปรับใช้อะค่ะ เราเห็นเลยว่า ลูกน้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผลประกอบการหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีการกระเตื้องที่ดีมาก ๆ แล้วก็มี motivation ให้กับลูกน้องได้ดีมาก ๆ เลย ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของการทำ one to one one to one ก็จะเป็น ทำไมต้องทำ one to one ก็เพื่อให้เรารู้จักธุรกิจของเพื่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่รู้จักธุรกิจของเพื่อนเราไปแนะนำให้เพื่อนไม่ได้ พอเราแนะนำให้เพื่อนไม่ได้เราไม่ได้ให้เขาก่อน เขาก็ไม่จำเป็นต้องมาแนะนำธุรกิจอะไรให้กับเรา การพอเราเข้ามาใน BNI เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่เห็นผลสักทีทำไมไม่มีใคร ส่ง referral ให้เราเลยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ one to one กับเพื่อนได้มากพอ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เอาเลือกมาสัก3อย่างก็พอนะครับแต่ต้องจ่ายพูดถูกนะครับไม่ใช่3อย่างหรอกจริงๆมัน5อย่างนะครับโอ้โหแฟนคลับนี่มีแต่คนนะครับชื่นชมน้องจ๋ายนางชัดทั้งนั้นเลยมีบอกว่าจะมี visitor ส่งไปให้พัทยาด้วยอยากได้เบอร์นะครับเตอร์จะส่งไปนะส่งไปให้กับแม่มนนะครับนะฮะดวงกมลนะครับนะ ที่จะดูแลทางด้านของ ER2 นะครับวันนี้เราได้สิ่งดีๆนะครับจากทางด้านของน้องจ๋ายเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ให้พลังกับเรานะครับหลายคนบอกว่าได้พลังเยอะแยะเลยนะครับจากการฟังก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านคิดว่าการแบ่งปันที่ดีๆของน้องจ๋ายที่ช่วยส่งต่อและให้พลังดีๆกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็เอาคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้จะตัดต่อแล้วก็ส่งไปให้นะครับส่งให้กับ member ใหม่ๆนะครับในช่วงของ Mentoring Program นะครับ 8 Week หรือ Passport ก็ได้พวกนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับในการให้สมาชิกใหม่เขาได้รับฟังแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆที่อยู่ใน BNI ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้เขาได้รับรู้และได้รู้จักและเพิ่มโอกาส visibility credibility ให้กับเพื่อนๆที่ได้แบ่งปันด้วยเช่นเดียวกันวันนี้นะครับพี่ต้องขอขอบคุณน้องจ๋ายมากๆเลยที่มาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับทางด้านของเพื่อนๆใน BNI นะครับแล้วก็เชื่อได้ว่าคงจะไม่เป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนนะครับเรามี First Year Club นะครับก็อยากจะเชิญก่อนล่วงหน้าเลยนะครับให้กับ member ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวพวกพี่ทับทามไปอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ